พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครับเพื่อติดตามสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตลอดจนพิจารณาโครงการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อ ในการขออนุมัติจัดตั้งศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับที่อำเภอชุมแสง จัดที่สนามกีฬารวมใจจำนวน 30 เตียงด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามระดับพื้นที่ที่อำเภอตาคลี ซึ่งขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้เบื้องต้นแล้ว นอกจากนี้ครับได้มีการมอบหมายให้อำเภอลาดยาวอำเภอบรรพตพิสัย เตรียมพร้อมไว้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีการสั่งพิจารณาตรวจหาเชื้อในพนักงานส่งของพนักงานส่งอาหารแบบ Delivery พนักงานขับรถขนส่งสาธารณะ เพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าทุกชนิดครับ